หมูดิน ฮะ น้ำตาลบ่เช้า โอ้ยบ่เป็นหยัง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 น้ำตาลบ่เช้าตื้นตันจักนี่บ่ ตื้นตันบ่ถูกบ่อืมแม่เข้ามาน้ำแหละน้ำตาลบ่เช้าปลาดุงเอ้ยบ่ให้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันบ่เป็นหยังให้มันไหลโดดให้มันไหลโดดเดี๋ยวมันก็เช้าเองมัน ยกยก ยกยก เพลงคลิปสิเปิดบ่ได้วันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเออเชอะเชอะเยอะเตอะตึงตึงตึง เออ ตาเปียกอยู่ลูกค่อย เอ็ดเต็ดเต็ด
แต่ว่า
ได้บ่ได้
เนาะปีใหม่ให้เป็นฮีตของประเพณีอันดีงามเพื่อให้ลูกหลานเฮาได้รู้ถึงวัฒนธรรมลาวเฮาเนาะ
เข้าก่อนลูก อ่าพี่น้องเอ้ยหลังจาก
อ้าวขอขอเชิญทางแม่ดาแม่เฒ่าใหญ่เด้อ
ที่จบพิธีเพิ่นแล้วก็ให้ส่งน้ำแม่เนาะฮดแม่ก่อนบัดนี้
ถ้าผู้นางได้ขอจับจับจับอ่า เพื่อนมานั่งเพื่อนนี่ก็ได้ จ้า ขอบใจหลายๆ
แต่ตามาลุงวะ
สาวครูมัดแขนให้เพิ่นบัดนี้
ดีกว่าเก่าดีกว่า
อ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้นอ่า
อ่ายกมือขึ้นเออเดี๋ยวมาซ้อมกันนี่ลูก มาเด้อลูกให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่างนี้เด้อลูกเด้อมีพอคิดเห็นได้บัดนี้ปีใหม่มาแล้วให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงเศร้าเจ็บเศร้าไข้ เป็นเด็กของหมู่ของพ่อของแม่เด้อลูกเด้อเรียนหนังสือเก่งๆเก่งขึ้นห้องให้ได้ดีเด้อลูกเด้อให้เจ้าได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
สาธุได้ลูก สาธุแม่บัดนี้
อามันยืนมันยืน
เดี๋ยวอาธุบัดนี้เดี๋ยว
โดย
อืม
แล้วตาอันนั้นจะอยู่ใส่ละ ขนมปัง
ขนมยังก็ ขนมยังก็
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
แปดสิบพัน โดยขอบใจ ไปพอถุงใหญ่เลยบาท ไป
ถึงไงเท่าแค่
โอ้ถุงใหญ่ทำแขน
ถุงใหญ่ชำแคนเนาะให้ให้น้องเชื่อก็ไม่ตาหิวไปวะ
อ่ะจับ พี่วะอ่ะอ่าโอ้ยดี ไปพอหนาวเฮียนแล้วพี่น้องเลยเนาะเอาหันหลังมาไปเต้น นี่
หันหน้าเชียว
สบายสบายดีพี่น้องเลย
สบายดีลูก
สบาย ปีใหม่เลยเนาะไปไปคุณไปแล้วคุณ
ไปแล้ว
แม่มึงนี่ของแท้ผู้ชักขนาด
พักแล้วลูกว่าเพิ่นจัดงานปีใหม่ลูก
แม่ไม่หาลมกินแต่ชูแต่
เออชื่อไปให้เพิ่นชื่อไปเข้าไปดูอโมงลูก
ชูกินแต่
ให้จับมือ ไปจ้ะ เพิ่นให้เข้าทางในเด้อเพิ่นว่า เข้าทางนั้นเพิ่น เออ มางานโรงเรียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจัดงานเลี้ยงกันเนาะวันศุกร์
เลย
เลี้ยงปีใหม่ลาวปีใหม่ไทยกัน ได้ขนมไปไปสมทบกับเพิ่นเนาะ
<laughs>
โอ้ยมีหลายบ่คนมาบ่แต่บ่เธอ มีไผไอ้ข้ามาบ่เหมือนก็บ่เห็นเนาะ
อ้าวพอดคือเห็นไอ้ก้าวพอด
บ่ยันนั่งลงอยู่ในบ่ได้ลุงผู้บอนก่อนหยอดรถไปได้
มานี่ลูกมานี่
มาพี่พี่พี่ สีเบ๊ะแน่ลูกข่อยก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแห้งวะ
กันแม่กันแม่เข้าน้ำแบบนี้จะแบบนี้แล้วพี่น้องนะ น้องก็ให้
ฮะน้องไห้อ่ะ
นะไอ้ที่
ไปไปน้ำกุหลาบไปลูกไป
อ่านเพลงเปิดเพลงเลย
อ่า
แล้ว
ไปตีหนึ่งไปขับไปฮับไปเอาไหม เฮ้ยสบายดีเข้ามาได้ไหม ไปเด้อไปเด้อ
เอาพี่น้องเลยเนาะสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อตาดำวัดแม่เข้ามาน้ำมาสะอื่นเลยพี่น้องเนี่ย <laughs> เป็นแบบนี้งานตอนปีใหม่อัน Happy New Year ก็แบบนี้เนาะ อย่าให้ไม่ลูกอย่าให้อย่าให้เออเออเออเจ้าจะให้แม่ออกไปว่าค่ะฮะเออหันหมูดินม่วนจ้ำมึงเนี่ย มึงเนี่ยเอามาเบิ่งภายในโรงเรียนพี่น้องเลยห่านห่านคันให้เป็นแนวนี้เห็นบ่
ไปไปนั่งไปป้าพาไปนั่ง
ให้ไปพายป้าไปดินนะไปไป
ไปดินไป
ไป ห่านนี่แหละไปเสียเมื่อปะเตอร์เฮาไป ลูกหลานบ่ม่วนน้ำเลย เจ้าให้ยังลูกเจ้าให้ยัง อย่าให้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 น่ะหมูดินน่ะนะอ้าหมูดิน ฮะ น้ำตาลบ่เช้า โอ้ยบ่เป็นหยัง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 น้ำตาลบ่เช้าตื้นตันจักนี่บ่ ตื้นตันบ่ลูกบ่อืมแม่เข้ามาน้ำแหละน้ำตาลบ่เช้าปลาดุงเอ้ยบ่ให้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันบ่เป็นหยังให้มันไหลโดดให้มันไหลโดดเดี๋ยวมันก็เช้าเองมันบ่เป็นหยังเช้าเช้าเช้าน่ะในหมู่น่ะในหมู่น่ะโอ้ยตาม่วนบ่ลูก ห่านไอ้ตายังม่วนอยู่น่ะน่ะผู้สาวไอ้ตาน่ะนี่คนงาม เฮ้ยห่านเพลงมาอีกแล้วปลาดุงเอ้ยเนาะสิถ่ายบรรยากาศอันโรงเรียนหลานน้อยให้เบิ่งมื้อนี้นะ บ่ว่าเช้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 าโอ้ยน้ำตาลบ่เช้าป้าลุงเอ้ย อีตนเราเด้ โอ้ดินสงกรานต์น้ำกันเด้อมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ อ่า น่ะหมู่ก็มีหมู่มีปืนฉีดน้ำอีกบ่ดินนี่ ฉีดน้ำจิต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 เด้ย สะอื้นสะอื้นน้ำตาลบ่เศร้าโอ้ย อ่ะเศร้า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 เดี๋ยวมันก็เศร้าเองเดี๋ยวก็เศร้าเองเดี๋ยวมันก็เศร้าเอง เศร้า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนะไอ้ตีหนึ่งไอ้ลุ่มบุญนะมึงเนี่ย น่ะไอ้เอื้อยเอื้อยกระดิ่งเอื้อยสุดงามแท้นี่ พูดนะน่ะผู้ผู้จะลุ่มผู้น่ะ อุ้ย ไปพี่น้องเออหมองนี่ดินเคยดินบ่ดินนี่ดิน โอ้ยเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำตายุดแล้วบัดนี้ ฮ่าน เพิ่นสิเริ่มพิธีได้ไดบัดนี้นะให้ผอโรงเรียนเพิ่นมาเกา อันในหน้าเวทีนี่เนาะเฮ้ นั่งน้ำนะไปนั่งน้ำกันปะไม่นั่งคือกันปะ ไอ้ตานั่งข้างหน้าปะ
แม่
ฮะ เออเอานักเรียนเพิ่นน่ะไปเพิ่นให้ไปอันว่า เต้นไปจักคือว่ามีอนุบาล มีปหนึ่งว่ะปหนึ่งปสองเต้นว่ะ เพิ่นให้ผู้ปกครองไปนั่งพุ่นเลย
แม่ไปเรื่องอะไรแม่
เลย เพิ่นเฮ็ดหยังอ่ะ
ไปเล่นมุนจัก
เออเพิ่นเฮ็ดมุนจักดุเนาะ อืมสาวครูถามมาเป็นหยังเชรินน้ำตามันบ่หยุดเลยว่ะ <laughs> น้ำ สาวครูเพิ่นเอามาให้ ให้แม่แม่แม่กินได้
แม่ไม่รักกินนี่
แม่นจักหน่อยเพิ่นก็เอาขนมให้หลานๆกินได้นี่เห็นว่าเฮาซื้อขนมมาร่วมงานกับเพิ่นหลายซ้ำ แต่เพิ่นก็เอามาให้กินเนาะลูกเนาะ
เอาใส่ถุงเราพูดแล้ว
แม่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาใส่ถุงสาวครูแล้ว เพิ่นมีมัดแขนนี่ได้บ่เตย
เฮ้ยชื่อชื่อดินทับ
ไผ
น่ะ
ชุบแม่นะ อุ้ยดินลืมเอามา ของดินปลาไปเฮ็ดไอซิมจักบอก ว้าย ของดินปลาไปเฮ็ดไอซิม
น้ำแดงน้ำเลือด
เฮ้ย มีน้ำเลือดน้ำบ่นะ โอ้เพิ่นกดให้กินน้ำเลือดบ่นะ
มีค่ะ มาร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่ลาวนำพวกเรานี่
อันนี้ก็เป็นทางผอเพิ่น
เป็นปีที่สามแล้วแม่นบอก
ขึ้นกล่าวขอบคุณผู้ปกครองเพิ่น
เป็นปีที่สามเลยเนาะ
เนาะ
อย่างเป็นทางการแล้วและจะได้สืบต่อเหตุกิจกรรมนี้เคียงคู่กับโรงเรียนไส้ประเสริฐแห่งนี้ตลอดไป
เลย
จุดประสงค์ในการจัดงานในมือนี้ ประเพณีอันดีงาม เพื่อให้ลูกหลานเฮาได้ฮู้ถึงวัฒนธรรมของชาติลาวที่มีมาแต่บูฮานกาลเนาะและก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันและก็ต่อๆไป นั่นก็คือ งานเฉลิมฉลองปีใหม่ลาวที่พวกเราจะได้จัดขึ้นในมือนี้บ่ว่าจะเป็นการบาสีสู่ขวัญผูกแขนหรือว่าหดสง
เพิ่นมีอันผ้าควันผูกแขนอีกได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางหลังพุ่นเนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่และก็ครูบาอาจารย์เนาะ และก็กิจกรรมในครั้งนี้ถ้าว่ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง
ตบมือลิ้นตบมือลิ้นตบมือตบมือให้มามี่แน่ ตบมือให้มามี่ไงเนี่ย ได้บ่ตบมือให้แล้วเลย เจ้าบ่ให้กินกับข้าวนำนะฮะ
เดี๋ยวในวาระต่อไปเนาะพวกเราจะได้มาบนสื่อกับการแสดงศิลปะน้องน้อยนักเรียนเนาะซึ่งว่าในมื้อนี้
เออมีแสดงการศิลปะอีกบัดนี้
การแสดงศิลปะของน้องน้อยนักเรียนพวกเราจะมีอยู่ทั้งหมดสี่รายการเนาะ
อืมดีใจแล้วบ่ลูก
มีอยู่ของอนุบาลอีกสองรายการเนาะก็คือมีรำวงปีใหม่
มันเศร้าแล้วบ่ลูกน้ำตาเศร้าแล้วบ่โอเค เฮ็ดเยี่ยมนะ เฮ็ดเยี่ยมนะเยี่ยมโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ฟ้อนรำหวาย
เพิ่นตื้นตันแม่เข้ามานำแล้ววะหรือว่าได้ใด
พร้อมกันนั้นก็มีของประถมสามรายการเนาะ
ให้สะอื้นอยู่
ก็คือรำวงสามัคคี เนาะ ร้องเพลงรวมหมู่และก็
อืมอย่าหรอกเฮาได้เฮาจังออกไปซื้อก็ได้เฮาก็อยู่นอกเฮาก็
อ่านบทอวยพรของน้องนักเรียนเนาะ สั้นๆมอบให้ทั้ง
เลือกเอาบ่ เออโอเคโอเค
ผู้เพิ่นจัดเตรียมน้องนักเรียนเลยเนาะเอ้าขอเชิญ
หาตู้ท่าหากันมา
เริ่มจากอนุบาลก่อนเนาะ
เบิดสองขวดได้ได้นี่น่ะ
เอ้าเริ่มเลย
ขนาดอนุบาลก่อนว่า
ให้ให้ปอบ่ให้รุ่นปออนุบาลยังบ่มีดอก
เอ้าขอขอเสียงตบมือชมเชยให้น้องนักเรียนแน่
ตบมือลูกตบมือแน่ตบมือแน่เออ มีไผแน่เนาะไปนี่ดิ
ว่าผู้ผู้ในมือนี้กันเป็น
ย่างไหม
ผู้ใหญ่ในมือหน้านี่แหละ
แม่เขามาแล้วยังให้บัดนี้
อ่าพวกเราจะมาเบิ่งความน่ารักของน้องน้อยนักเรียนเนาะ
<laughs> เอออีกหนึ่งก็ให้อันแม่พาไปอยู่บัดนี้ ไปเข้าไปลูก <laughs> อ้ายไอ้ตาเป็นอ้ายอันที่หนึ่ง
ให้นั่งทีนึง
เอาเอามานั่งเอา
ให้พี่ให้กระเป๋าไปพี่ อ้าวพี่น้องไอ้ส่งเพิ่นไปต่อหน้าได้พอ หาออกไปต่อหน้าก็น้ำตายังเปียกอีกเลย
อ้าวพร้อมแล้วบ่
แต่อื่นอีกเลย พร้อมแล
เอาน้องนักเรี้ยนพร้อมแล้วบ่หรือยัง
ว ผู้คนอยู่ท้ายสุดพี่น้อง
ผ่านผู้ชมมีพร้อมจะโดนเลยนี่
มันสะท้อนเนาะ <coughs> จับปูใส่กระด้งแน่แล้ววะ เออเอาเอาไปนั่งตั้งเพิ่นเลย
ไป
<laughs> เออ เพิ่นหันหลังว่าเพิ่นหันหลังว่า
ทางไหน
เพิ่นหันหลังก่อนว่าเถอะ <coughs> ไปดูไปหาเก็บมันยังบ่เบิดอยู่ <laughs> เก็บเอาปูเก็บเอาปูน้อยยังบ่เบิดอยู่ แต่นายเพิ่นเปิดเพลงนี่ มัน
บ่ได้เทียบจังนะ
บ่ได้ซ้ำเลยนะพี่น้องเลยเนาะมีเพลงเพราะว่าตอนตอนวันปีใหม่เพลงเชื่อไทยให้พี่น้องเบิ่งกะติดลิขสิทธิ์เลยพี่น้องเลยเนาะ
มีเพลงเนาะ
ติดเพลงดิ อันนี้ก็โยกโยกมาบาทหนึ่งก็ยังติดอยู่นี่เออเพิ่นพ่อนั่นนี่อิหยังลำวงเกี่ยวกัน
ทางไหนเนี่ย
หันหน้าใส่กัน
ใส่น้องตากับมันเจอเพิ่น
เอิ้น คู่กันอ้ายกับน้องเพิ่นนะ เออขึ้นแล้ววันนี้ อืม เอาวันนี้พี่น้องเลย
ทางไหนเดี๋ยว
อ่ะพอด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  <coughs> แม่เราก็ยังบ่เศร้าไอพี่น้องเออเออเออมือเราขึ้นเลย โจไปก่อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะย่านเป็นเพลงเพิ่นติดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ
อ่างามอยู่
ตัดภาพวันนี้จบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นเพลงพี่น้องเอ้ยถ่ายทำตอนพอดให้พี่น้องเพิ่งบ่ได้ได้ซ้ำเนาะ
มาดีมาเตรียมเข้าสู่รายการที่สอง
อ่ามีรายการที่สอง
ถวายของน้อย คือเก่า
อืมโยกโยกมาเลยพู <laughs> โอ้ยเนาะจักได้เฮ้ยมันอยากจะเอออึดตึดตึดตึดเออโยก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  <laughs> เพลงคลิปสิเปิดบ่ได้วันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเออเชอะเชอะเยอะเตอะตึงตึงตึง <laughs> เออตาเปียกอยู่ลูกค่อยเอ็ดเต็ดเต็ดได้บ่ได้แล้ว อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็สิเป็นปฐมเพิ่นฟ้อนรำพังเพลงเด้อบาดนี้เนาะเออเอ้ยตอนอนุบาลเพิ่นนี่ค่าค่าจ้างเพิ่นพี่น้องก็ยิ้มไปเปื่อยมาโอ้เพิ่นมัดแขนให้บ่นี่โอ้โดยเออผู้เฒ่ามัดแขนให้แล้วปะเติมเนี่ยผู้เฒ่ามัดแขนให้
เพิ่นได้ก็เอาไปดมให้
โดยเพิ่นอวยพรให้เจ้าอยู่บ่เพิ่นอวยพรมาได้ใดเอ้ลูกอันลูกลูกอันว่าขอบใจเพิ่นอยู่ว่าเอาขนมให้นี่ดอก
เออให้เรียนเก่งๆเด้อ
ค่ะให้เรียนเก่งเด้อตีดินติ
ลูกอมนั่นน่ะ
อยู่น้ำบัตเตอร์เดี๋ยวบ่ได้เออโอเคแล้ว
อมน่ะ
ดีอ่ะ
อยากกินลูกอม
ไปกินลูกอมกินอันนี้ก่อนกินนี่ก่อนมาใส่แก้ให้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าถ้าได้กินข้าวเช้าได้อ่ะแก้แก้สิ
กินลูกอม
เออเดี๋ยวใส่กินอันคันกินลูกอมมันสิแสบปากลิ้นข้าแม่อยากเข้าห้องน้ำแม่ปวดเหนียวได้เข้าอยู่ใช่นี่พูดทั้งนั้นบ่เออห้องน้ำไม่ได้บ่แม่นบ่ซะอ่าโอ้โอ้แต่ม่วนแท้นี่พี่น้องเอ้ยเออเฮาเต้นเรียบร้อยแล้วเฮาน่ะเอ้ยเพิ่นย่านได้ออกเต้นอีกก่อนจังเด้เนาะเอาให้เป็นใหญ่เพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องเอ้ยเพิ่นให้ไปหดมือแม่บัดนี้ไปหดมือแม่เนาะ
มาเซ็นบัตรก่อนเลย
อยู่หันหน้าลูกให้แม่ให้รัดเขาก่อน
พนักงานเฮาจับโต๊ะให้แน่เนาะตั้งโต๊ะขึ้นให้แน่เด้อหาทางพนักงานพวกเฮาไอ้น้องพวกเฮาฝ่ายตุลาการประชาสัมพันธ์มาจับโต๊ะจับตั้งหับแขกแน่เด้อขอขอบใจเด้อไอเบียร์เบียร์พี่แม่อยู่พี่ลูกมามาเบียร์มา อ่าสาวครูมุ้ยสาวครูมุ้ยอ่าจับจับโต๊ะกันตังหน่อยนะเด้อ จากประชาสัมพันธ์หาสาวครูสุสราเนาะมาเด้อมาเด้อย่างออกมาจับโต๊ะจับตังซอยเด้อ โอ้ยินดีต้อนรับผู้ปกครองที่ว่าเพิ่นมาต้องหลังเนาะถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องพวกเราก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ มาลูกมามาเชิญเชิญเชิญลูก หลังจากเสร็จมาแล้วพิธีผูกแขนแล้วขอเชิญแม่ดาแม่เฒ่าใหญ่บุญลามแม่เฒ่าแม่เฒ่าขาวแม่เฒ่าลาแม่ตาแม่ติ๊กเนาะออกมา
ไป เข้าก่อนลูก
ทางผู้เฒ่าผู้แก่จัดออกมาให้ลูกหลานได้ฮดทรงเนาะปีใหม่ให้เป็นเหตุของประเพณีอันดีงามเพื่อให้ลูกหลานเฮาได้รู้ถึงวัฒนธรรมลาวเฮาเนาะ
เข้าก่อนลูก อ่าพี่น้องเอ้ยหลังจาก
อ้าวขอขอเชิญทางแม่ดาแม่เฒ่าใหญ่เด้อ
ที่จบพิธีเพิ่นแล้วก็ให้ส่งน้ำแม่เนาะฮดแม่ก่อนบัดนี้
สาวผู้นางได้ขอจับจับจับอาให้นะ ได้มานั่งเพื่อนนี่ก็ได้ ขอบใจหลายๆคุณนาง
แต่ตามาลุงวะ มา ตาเฮ็ดหยังลูก
เอาละ งามแทน มาให้ตาฮดแม่ก่อนบัดนี้ อ่าพี่น้องเอ้ยฮด ส่งแม่แล้ว <laughs> ส่งแม่ได้ ฮดแม่แล้วไปเอออยู่ดีมีแห้งมาเลยเอาอย่าให้อย่าห้องเฮียนเก่งๆเด้อไปเด้อ เออน้ำแรงรอปาเตอร์ก่อนรอปาเตอร์แล้วกัน ไปสาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปมัดแขนสาวคู่เพิ่นก่อนบัดนี้ โดยไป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 ผูกแขนมานี่ไปผูกแขนสาวคู่ไป
ให้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆให้เป็นคนฮู้คนดีของพ่อของแม่พ่อแม่
โดย โดยสาธุแม่
เด้อลูกเด้อให้พ่อแม่ได้กินเหือกินแห้งในมื้อหน้าได้
เจ้า สาวคู่ผูกแขนให้พี่น้องเอ้ย
เก่งๆได้เป็นเจ้าเป็นนายได้เป็นครูได้เป็นตำรวจเด้อลูกเด้อ
โดยอย่าบ่ให้เด้อเด้อเฮียนเก่งๆเด้อเด้อเอ้ยเนาะ <laughs> ได้แล้วมัดแขนเออได้แม่มัดแขนให้อีกเด้อ อันนี้สาวคู่เอาน้ำมาให้กินอีกแล้วนะ <laughs> เพิ่นสิรับประทานอาหารแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งโต๊ะตั้งตัง
ตาเนาะเป็นคนฮู้
โดย
เก่งๆได้เป็นเจ้าเป็นนาย
สาวคู่น่ะเพิ่นก็ลุกคุกกั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ ปูโต๊ะปูตั้งกันนึกกระทึกอยู่ โอ้ยเอาสากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันตะรำเมื่อเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ มัดแขนในสาวคู่ประจำห้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวครูมัดแขนให้เพิ่นบัดนี้ อ่ะยกมือขึ้นยกมือขึ้นเออ
เลยแบบมาซ้อมกันนี่ลูก มาเด้อลูกให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเด้อเด้อมีข้อคิดเห็นในบัดนี้ปีใหม่มาแล้วให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงเซาเจ็บเซาไข้ เป็นเด็กของหมู่ของพ่อของแม่เด้อลูกเด้อเรียนหนังสือเก่งๆ เก่งขึ้นห้องให้ได้ดีๆเด้อลูกเด้อ
สาธุเด้อลูก สาธุแม่บัดนี้
ยืนมันยืน
โดยอาธุบัดนี้โดย ไปบัดนี้ไป จักอ้ายไปทางใดแหละ ไปลูกไป พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ปกครองเพิ่นกะพากันต่อแถว เอากับข้าวกับน้ำ ไป ไป บาด เอาจานเอ้ยดิน <coughs> ไปลูก ใช้แถวนะ อู้ แถวยาวแท้ดินนี่ ไป โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำกะพากันเมือแล้วบัดนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องเลยเด้อ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อเนาะ มาอันชมหลานน้อย งาน อันปีใหม่นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ อยากกินลูกอม ไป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  ไปพี่น้องเอ้ย ลาส่ำนี้เด้อ สบายดีเบิดสุผู้สุคน